สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นุ้ยก็มากับเจ้า Cab ค่ะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ Cab SL นะคะ สีดำคันนี้เลย 649,000 บาท แต่คันนี้บอกได้เลยว่าแต่งครบ จบพร้อมใช้งานแล้วก็ดุดันด้วยนะคะ สีดำเราตัดด้วยตัวหนังสือค่ะ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็โลโก้นะคะ ด้านหน้า แล้วก็ที่ ขาดไม่ได้เลยก็คือไฟตัดหมอก LED ด้านหน้านะคะ แต่ไฟหน้ายังเป็นหลอดไฟหน้าไฮโดรเจนธรรมดานะคะ ในรุ่นของตัวเริ่มต้น แต่ความโดดเด่นของคันนี้ก็คือนะคะ น้องกุ้งและ น้องกฤษดาระบุมาเลยว่าขอเป็น แม็กนะคะของ แม็กลายของเวล แล้วก็ยาง all terrain ค่ะ แล้วก็คิ้วล้อหนูว่าขอ 6 นิ้วมีหมุดนะคะ พี่นุ้ยให้รับกับตัวแม็กยางนะคะ แต่ความโดดเด่นของคันนี้คือระบุมาว่าขอเป็นบันไดเหล็กนะคะ เดี๋ยวพี่นุ้ยจะ test ให้ดูเลยว่ามันแข็งแรงจริง ๆ ค่ะคันนี้ เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกน้ำหนักพี่นุ้ยก็หนักอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็บันได รุ่นนี้แข็งแรงเหยียบไม่มีแอ่นเลยค่ะ นะคะ เป็นบันไดเหล็กนะคะ เป็นบันไดเหล็ก ค่ะ ความโดดเด่นก็คือสติกเกอร์พอน้องระบุมาว่าหนูอยากได้สาดสีแดง พี่นุ้ยก็จัดให้ค่ะ แล้วก็ฝาถังน้ำมันที่พลาดไม่ได้ และคันนี้เน้นใช้งานค่ะ เอาไปบรรทุกของนะคะ ไปบรรทุกปลานะคะ ที่ FC จากปราจีนบุรี ก็ขอเป็นคอกเหล็กมานะคะ บอกได้เลยว่าคอกตัวนี้แข็งแรงมาก บรรทุกได้สบายๆเป็นตัน2ตันสบายเลยค่ะ เพราะเหมาะกับการบรรทุกจริงๆ แล้วก็มาที่กันชนท้ายนะคะ กันชนท้ายเหล็ก แข็งแรงคันนี้บอกได้เลยว่าดุดันพร้อมใช้งานค่ะ ค่ะนี่คือภายในของเจ้า Cab SL นะคะพวงมาลัยไม่มีฟังก์ชันนะคะ ปุ่มควบคุมไม่มีเพราะเป็นตัวเริ่มต้น แต่คันนี้ความโดดเด่นคือเราเปลี่ยน เป็นจอ Android 10 นิ้วนะคะ ให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ก็สามารถเล่นได้นะคะ ผ่านมือถือเลยเชื่อมต่อ แล้วก็ส่วนเบาะค่ะ พี่นุ้ยก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้นะคะ เหมาะกับการใช้งานเพราะคันนี้อย่างที่บอกเน้นใช้งานจริง ๆนะคะ แล้วก็ บอกได้เลยว่าแต่งครบจบแบบไม่ต้องทำอะไรแล้ว ก็คันนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับเจ้า Cab SL คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าแต่งครบพยายามย้ำเลยว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่แต่งครบจบพร้อมใช้งานนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ต้องการแคมเปญแบบไหนก็กดโทรศัพท์มาคุยกันได้เลยค่ะ อยากจะดาวน์น้อยดาวน์เริ่มต้น 19,900 หรือวงเล็บว่าอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ แนวแต่งนี่คือแนวแต่งอีกหนึ่งแบบนะคะ แต่เราอาจจะไม่ได้อยากได้แนวนี้ก็สามารถระบุมาได้ค่ะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ ของประเทศไทยเรามีไฟแนนซ์ดูแลเหมือนคันนี้ของน้องกุ้งและน้องกฤษดา FC จากจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นถึงที่ 1 วันรู้ผลเลยนะคะ แล้วก็ผลผ่านเราก็แต่งให้ตามแบบตามสไตล์ที่คุณลูกค้าต้องการค่ะ แล้วก็ท้ายนี้ขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณลูกค้าจากทั่วประเทศจากใจจริง ๆ สนใจแคมเปญไหนกดโทรศัพท์มาคุยกับพี่นุ้ยได้เลยค่ะ 086-328-9497 นะคะ สวัสดีค่ะ